สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Maebandiary นะคะ วันนี้เราก็กลับมาเจอกันในช่วงเข้าครัวเตรียมสต็อกอาหารนะคะ ตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะเห็นแล้วว่าเมนูที่แคร์จะทำวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเมนูกะเพราอกไก่ค่ะทุกคน ซึ่งเป็นเมนูที่คู่บ้านของแคร์เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคิดอะไรไม่ออกก็ทำกะเพราทานนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะทำมาเป็นทำสต็อกเก็บไว้ด้วย ก็เดี๋ยวจะมีเคล็ดลับมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะว่าผัดกะเพรายังไงให้แบบมีกลิ่นหอมนะคะ เคล็ดลับก็ง่ายมากๆเลย เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันในคลิปไปพร้อมๆกันนะคะ ส่วนประกอบหลักๆนะคะนี่ก็จะเป็นกะเพรานะคะนี่จะเป็นกะเพราจากผลพลอยพอเพียงเป็นสินค้าอินทรีย์จากกลุ่มเกษตรกรไทยนะคะแล้วก็จะมีแครอทแล้วก็จะมีสเปาอะค่ะกะหล่ำปีดาวเดี๋ยวค่ะจะเอามาทานเป็นผักแกล้มด้วยนะคะแล้วก็ ที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นพริกนะคะแล้วก็จะเป็นอกไก่นะคะอกไก่ค่ะจะใช้ทั้งหมดวันนี้ประมาณเกือบ6ประมาณ600กรัมนะคะอันนี้ก็3เหรียญละ300
ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมหั่นผักไว้ก่อนนะคะ ผักที่เราเลือกใช้ก็จากที่เราได้พูดไปก่อนหน้านี้เลยนะคะ นี่เลยแล้วก็มาเตรียมหั่นแครอทแล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มหั่นกะหล่ำปีดาวต่อนะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมพริกกับกระเทียม เดี๋ยวเราจะเอาไปปั่นรวมกันนะคะ จากนั้นเราก็มาเตรียมใบกะเพราไว้นะคะ สำหรับเนื้ออกไก่เดี๋ยวเราจะมาหั่นให้เป็นชิ้นใหญ่ๆไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปเข้าเครื่องปั่นอีกที มาถึงเคล็ดลับที่แคร์บอกไว้ในคลิปแล้วนะคะทุกคนว่าผัดยังไงให้มีกลิ่นหอมมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ก็นี่เลยแค่เอาใบกะเพราเข้าไปปั่นกับพริกกับกระเทียมนะคะ เวลาที่เราเอาไปปั่นแล้วไปผัดต่อค่ะทุกคนกลิ่นของผัดกะเพราเราอ่ะมันจะมีกลิ่นหอมมากขึ้นกว่าเดิมจริงๆนะทุกคนก็อยากจะให้แบบสาวๆหรือว่าแม่บ้านคนไหนเนี่ยลองไปทำดูได้เลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนสีสันเวลาที่เราปั่นออกมาเนี่ยก็จะเป็นสีสันสวยมากๆเลย คือใบกะเพราก็จะไม่ได้แบบปั่นหยาบละเอียดมากนะคะ ก็จะมีแบบลักษณะที่มีความเป็นใบๆอยู่นิดนึง มาถึงขั้นตอนการผัดนะคะ ก็จะพรมน้ำมันลงไปก่อนนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเราจะตามด้วยพริกกระเทียม แล้วก็ใบกะเพราที่เราปั่นลงไปด้วยกันนะคะ ก็ปั่นลงไปแบบนี้สีสันก็จะสวยแบบนี้เลย นี่ลงกระทะลงไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาผัดๆให้มีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็จากนั้นเราก็จะลงเนื้อสัตว์ แล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุง ก็ถ้าเนื้อสัตว์เริ่มสุกพอประมาณนึงแล้วนะคะ แคก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปค่ะ ของแคก็กะปริมาณไว้ว่าเนื้อสัตว์ 100 กรัมต่อ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ นี่เลยก็ใส่ไปแบบนี้เลย ค่ะ ก็เราก็จะใส่ใบกะเพราลงไปผัดอีกนิดนึงนะคะ ยังไม่ใส่ใบกะเพราทั้งหมดนะคะ นี่ก็จะให้แบบผัดเริ่มมีแบบกลิ่นหอมอ่อนๆลงไปคลุกเคล้าด้วย จากนั้นก็ตามด้วยใส่พริกไทยดำนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เริ่มผัดให้เนื้อสัตว์สุกให้ทั่วถึงนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ใบกะเพราแล้วสุดท้ายลงไปผัดเลย ผัดเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวค่ะจะเอามาใส่ไว้ในสต๊อกกล่องแก้วอีเกียเหมือนเดิม แต่มื้อกลางวันของแควันนี้ก็จะทานเป็นไข่ดาวไว้ด้วยนะคะ ใกล้ได้ทานแล้วค่ะนี่เลย แล้วก็มาจัดจานเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้มีความคิ้วๆก่อนที่เราจะทานข้าวมื้อเที่ยง ก็จานของเราก็จากถูกดีเซรามิกสมุทรปราการนะคะอันนี้น่ารักมาก
นี่เลยค่ะทุกคนหน้าตากะเพราวันนี้นะคะ ของเราก็หน้าตาน่าทานมากๆเลย ก็มีไข่ดาวโปะหน้าด้วยนะคะ ค่ะทุกคนก็คลิปวิดีโอวันนี้ทำอาหารสำหรับมื้อนี้ก็จบลงแล้วนะคะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันเนาะถ้าเกิดว่าใครชอบทานกะเพราอยู่ที่บ้านแล้วก็ทำทานบ่อยๆเนี่ยก็แวะมาพูดคุยมาคอมเมนต์กันได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าเกิดว่าใครอยากติดตามช่อง Maebandiary เนี่ยว่าจะมีคลิปวิดีโออะไรออกมาเพิ่มอีกก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย